โอ้ย ไม่ได้ ต้องด้านนี้ เออ ดี ซูมออกแป๊บ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมแม็กเอง วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะฮะ ซึ่งมันก็เป็น อย่างหนึ่งที่มันคือสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีสำหรับการเล่นการ์ด เพราะว่ามันก็คือของเสริมไง แล้วกล่องแค่นี้ แล้วผมสั่งมากี่กล่อง สองกล่องนี่หว่า โอเค เรามาดูกันเถอะ โอ้ นี่ครับ เขาให้ promo มาครับ เป็น promo แวนการ์ดนะครับ ซึ่งแวนการ์ดผมก็เลิกเล่นไปแล้วนะครับ ท่านก็เดี๋ยวเก็บไว้เป็นคอลเลคชันนะแล้วกันนะครับ โอ้ นี่ครับ เป็นฟอยล์แบบเส้นๆนะฮะ โคโนไวเซอร์ เฮอร์ดิเกต จากชุดซีดีอะไรวะ อ๋อ GCP 14 นี่ครับ เป็นแคนเกียร์โคนิเคิลแวนการ์ดเป็นของ G Unit นะฮะ โอเค อย่าเพิ่งนอกเรื่อง โอเคนะ เรามาดูกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบการ์ดเป็นแบบขอบคุณที่อุดหนุน แต่ผมมีแล้ว นี่ ผมได้ซ้ำอีกแล้ว สุดยอดละสุดยอดราชันมังกรห้าขาวดำเนี่ย ผมซื้อครั้งที่แล้วก็ได้มา นี่ครับสองกล่องแรก ซึ่งเราจะรีวิวกล่องไหนดีนะ เอาเป็นว่า คลิปนี้เนี่ย เรารีวิว SCBT 01 กันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกิน โอเค นี่ครับ เราจะรีวิวกล่องแรกนะฮะ bfts-cbt01 and CBT 02-1 นะฮะ เราซื้อ CBT อันนี้ครบสามแบบเลยนะฮะ เย่แต่ไม่ครบอย่างละสี่กล่อง นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ในกล่องบรรจุไม่บอกอีก เยี่ยมไปเลย ขอแกะก่อนนะครับ โอ้ย สงสัยผมแกะไม่เป็นแน่ดิ นี่ครับ นี่กาก้าออกมาแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่กาก้าเป็นฟอยล์หน้ากล่องเลย นี่ครับ ความหนาประมาณนี้ โอเคครับ นี่คือวิธีดูสุ่มหลังกล่องแบบแอบๆนะฮะ ใบสี เฮ้ย เป็นขอบทองนะฮะ เอาเป็นว่าผมขอแกะก่อนแล้วกัน โอ้ what the fuck S โอเค ท่านผู้ชมรอสักครู่นะฮะ ไม่ต้องรอมา นี่ครับ ตัดอันนี้ทิ้งเลยนะครับ นี่ครับ ผมเอาออกมาแล้วนะฮะ และนี่ครับ นี่เป็นหนังปกตินะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปนะฮะ นี่เลยครับ ใบแรก ใบหน้ากล่องครับ ชิน กาแกนทัวดราก้อน ของเสริมกาก้านะฮะ เกียรติยศแห่งเทพยุทธอันทอประกายครับ เนตรซากโลหิต เนดดีไอ มังกรมิติ โฟบอล มังกรมิติ เอฟชูดา การได้เล่นของปีศาจ ดีฟเซอร์เกอร์ กาแกนทัวเดดจิ้งหมด นาฮากาดากอน อีเจียกาดา จริงจังจนน่าตกใจกาเบิร์ด ทิศกาดา วูดกาดา อาทาโทมกาดา มังกรมิติ คาทาดี้ แสงจันทร์ข้าง แมนเนตลูน่า กาแดคคูน เดส เดสแปรดี เดสเดเตอร์ พันธการมงยา ยามังกร ดากิออนจัด คิงออฟดาดาน ดีเควก คลื่นสีชาติ สกาเลตฟิงเกอร์ ส่วนนี้เป็นใบดีปินนะฮะ ซึ่งใช้กับกาก้าหรือดอสก็ได้นะฮะ แต่นี่มันอยู่ใน 02 แปลว่าเป็นของดอสนะฮะ แต่ว่าผมแนะนำนะ ให้ใส่กาก้าหรือบัตไอก็ได้ ใช่ไหมเถอะ Evolution Spirit ดีเอ็นบิงเกอร์ กาชูดูด กาไฮเดน การตื่นของเทพยุทธ ลำแสงมังกรเทพ หัวใจดวงเฟกฮาร์ท โบราณวัตถุแห่งมิติ เอเนสโอดิส ดาบพยุทธเขี้ยวมังกรกากาไซเบอร์ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอเรียงการ์ดข้างๆก่อนนะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของคาตานะแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นของไม่มีเวิลด์กับดราก้อนนะฮะ โอ้ย กล้องจะเอียง โอ้ย ปวดคอเว้ย เทพสวรรค์แห่งหัวใจที่เปี่ยมรักอามาเทราสึ กากันทัวชินเบดเมด กากันทัวไดจินฟูมะ กอดเด็กไดทรงพลังคุโดกาเนะ แยกด้านเหมียวเหมียวนินแคท นินจามังกรเทพชิดิวมาดุ แสงสูงสุดแห่งห้วงแหวนสุริยัน ใบนี้นะครับ ใช้ใบไหนก็ได้แต่มาเป็นอาร์ตกาก้า เวทีระบำซากุระ วิชาพายุมีดบิน วิชานินจามังกรเทพเงาสังหาร โดมฝึกศาสตราคาซิบะ วิชาเวทขั้นสูงเมจายด็อก มังกรเทพมนตาซีมา นี่คือภาพดวงตาสีชาติ ที่ล่อดวงใจให้ลุ่มหลงซิงแอคทิอุส ไทดี้เอฟเฟก เซเดนออฟซิน เบิร์ดเมใจภาคทดลอง ต่อไปครับของแยงกี้นะฮะ สายปล้นนั่นเอง หมัดเทวะสุดขอบโลกโดกาเซอุส กุ๊บเหนือฟ้า นักบ่นสายจ้อง การรีดไถสุดสยอง โอเคมีแค่นี้นะฮะ โอเคครับ เรามาดูสุ่มหวังกล่องกันเลยนะฮะ นี่ครับขอบทองทองนะฮะ ผมรู้สึกว่าเหมือนกับไอตัว ผมขอเดานะฮะ เป็นชินกาก้านะฮะ ใบนี้ นี่ครับ ได้ครับ ชินกาก้านะฮะ นี่ เอามาเป็นบัดดี้ได้นะฮะ แต่ผมซื้อมาแค่กล่องเดียว นี่ครับ ชินกาก้า สามารถใส่ดาวก็ได้ทุกเวิร์ถ้าเป็นบัดดี้ โอ้โห แต่ผมงงอย่างหนึ่งทำไมชินเจโวเปลี่ยนเป็นดีจีโว เออทำตามอังกฤษด้วยไง โอเค ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เก็บการ์ดอยู่ โอเค จบคลิปละ